นั่น ควายก็เริ่มเอาออกมาปล่อยแล้วเด้นี่ เห็นบ่ อยู่ริมน้ำนี่ล่ะ หน้าร้านเราเอามาปล่อยแล้ว นี่คือควาย ก็กินหญ้าไปทางนี้นะ พี่น้อง อันงัวยายพินก็ไปทางพู้น พ่อบ้านยายพินก็ลัดอยู่พู้น นี่คือบรรยากาศการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายริมฝั่งลำพันชาดิจ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเห็น ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ้านพี่น้องเป็นจั่งซี้บ่น้อ ยายพินว่าโชคดีที่มีสถานที่เหมาะสมในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เห็นบ่เพิ่น ให้กินหญ้า ปล่อยมากินหญ้าล่ะ จั่งปล่อยออกมาเป็นพักๆ เลยจ้า เพิ่นก็กิน กินน้ำค่ะ ควายกินน้ำพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศจ้ะ พาเบิ่งบรรยากาศควายกินน้ำพี่น้อง ทางนี้ก็กิน ทางนี้ก็กิน เห็นบ่นะ กินแล้วก็ไป อันใดบ่คัก ทั้งสองทางเลยเด้ ยายพินนั่งอยู่เรือเครื่อง ทั้งสองทางเลยจ้าพี่น้อง อะไรแต่เพิ่นสิกินทางใดเนาะ ก็ลงน้ำไปกินผือกินไหลนำเด้ ควายก็ได้ แบบนี้พี่น้องจะรู้ว่าผือไหลเป็นจั่งใดล่ะยายพิน เห็นว่าทางพุ้น ทางพุ้นก็กิน ยายพินต้องเอาเจ้าของนำ เพราะว่ายายพินบ่เห็นติล่ะว่าเห็นภาพได้ภาพส่ำใด อยากให้พี่น้องเห็นว่า ควายกินหญ้ามาแล้ว ฮอด 4 โมง 5 โมงเพิ่นก็หิว เพิ่นก็ลงมากินน้ำ ลงมากินน้ำ โอ้ย แงะว่าซั่น สงสัยตื่นยายพินอยู่ เพิ่นจะข้ามไปหั่นล่ะ เพิ่นสิตื่นยายพินอยู่หั่นล่ะ เอาไป ไป ไปลูกไป เอา สำหรับคลิปนี้เลยนี่ ยายพินก็จะจบส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ